จัดอันดับ 6 ราศีมีโชควันที่ 1 ธันวาคม 2564 นะครับ พร้อมกับเคล็ดลับเสริมดวงเฮงครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ อยู่ผมอาจารย์แมนพลังเลขหรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ เราพบกันประจำในเรื่องของโชคลาภเรื่องของโชคชะตาราศีเรื่องของเลขนำโชคนะครับ กับคลิปนี้จัดอันดับ 6 ราศีมีโชค 1 ธันวาคม 2564 นะครับ มีในเรื่องของเคล็ดลับเสริมดวงมอบให้ด้วย แล้วก็สื่อนำโชคลาภด้วยนะครับ ในส่วนของตัวเลขใครอยากทราบตัวเลขนะครับ ก็สามารถไปชมได้ในคลิปเลขเด่นดาวดี 12 ราศีนะครับ ซึ่งหมอแมนทำคลิปลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะมาดูกันซิว่า ใน 6 ราศีนะครับ จัดอันดับออกมาแล้วราศีใดหรือว่าลัคนาใดเนี่ยมีโอกาสนะครับ มีแนวโน้มนะครับ ด้วยคุณภาพดวงดาวเนี่ยได้เปรียบเพื่อนๆนะฮะมีโอกาสมากที่สุดที่จะคว้าชัยนะที่จะมีโชควันที่ 1 ธันวาคม 2564 นะครับอย่าลืมติดตามกันในคลิปนี้นะก่อนอื่นเข้ามาแล้วนะครับ ใครยังไม่เคยกดติดตามนะครับหมอแมนขอเชิญชวนให้ท่านกดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากติดตามกันในแฟนเพจ Facebook ชื่อ The Magic Code หมอแมนพลังเลข และใครที่ต้องการแนวทางเลขเด่นประจำวันท่านสามารถติดต่อนะครับแอดไลน์ ID ด้านหน้านี้นะครับ ขอรับลิงก์สมัครเข้ากลุ่ม แอดไปแล้วนะครับ ให้บอกว่าขอรับลิงก์สมัครเข้ากลุ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการส่งลิงก์ให้ท่านสมัครนะครับ ก็เข้าไปพบเจอกันนะครับในกลุ่มเลขเด่นนะประจำวันของหมอแมนนะครับ เอาละครับเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ ในวันที่ 1 ธันวาคม 2564 นะครับ ตรงกับวันพุธนะสลากออกยามศุกร์นะครับ ใครที่อาจจะเป็นนักกีฬานะครับ ก็จะชื่นชอบนะจะชอบสอบถามกันประจำออกยามไหนนะครับ ก็ยามศุกร์นะครับ วันพุธแรม 12 ค่ำเดือน 12 ปีฉลูนะครับ เรามาว่ากันที่อันดับที่ 6 เลยนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ อันดับที่ 6 นะครับ ที่ถูกจัดอันดับไว้นะครับนะว่าจะมีโชควันที่ 1 ธันวาคม 2564 ก็คือ ราศีและลัคนาราศี พิจิกครับ ราศีพิจิกครับ ไอ้แมงป่องของหมอแม่นั่นเองนะ <laughs> นะครับ ไอ้แมงป่องนะครับ ราศีพิจิกครับ ดาวโชคลาภเนี่ยเป็นดาวพุธนะ แล้วดาวพุธเนี่ยปรากฏว่าโคจรมาทับลัคนาราศีนะครับ โคจรมาทับลัคนาราศีดาวพุธทับลัคเนี่ย คือเอาดาวโชคลาภดาวโชคลาภทับลัคเนี่ย มันมีเกณฑ์ที่ได้โชคแน่นอนอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภลอยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นโชคลาภลอยด้วย นะ แต่ในกรณีนี้ไม่ว่าเป็นโชคลาภลอยนะครับ หรือว่า โชคที่เกี่ยวกับการลงมือทำนะครับก็มีโอกาสได้ทั้งหมดนะครับแต่โชคราศีพิจิกมันจะเป็นอย่างนี้ในเมื่อดาวโชคลาภเนี่ยเป็นดาวพุธปรากฏว่าเขาเล็งเนี่ยกับดาวพระราหูซึ่งเป็นกีตะเกณฑ์เนี่ยนะครับกีตะเกณฑ์เนี่ยเล็งลัคนาราศีพิจิกอยู่เนี่ยมันได้เป็นพุธอันธพาลวิวาทราหูเป็นคู่ศัตรูนะครับเป็นดาวแห่งการติดขัดหรือว่าพลิกแพลงซิกแซกนะครับเพราะฉะนั้นโชคลาภที่ได้เนี่ยมันอาจจะมาจากการพลิกแพลงซิกแซงนะครับมีลูกล่อลูกชนนิดนึงหรือว่าสื่อนำโชคลาภของราศีพิจิกเนี่ยต้องบอกไว้ว่า อาจจะมาจากพวกใบแจ้งหนี้หรือใบสั่งนะครับใบสั่งที่ทำผิดกฎจราจรอะไรพวกนี้นะครับหรือใบแจ้งหนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับหนี้สินนะครับใบ ที่เรียกว่าหนังสือที่เราโดนร้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีเหมือนกันนะ ใบที่แบบเขาส่งเอกสารมาแบบถูกร้องเรียนอะไรพวกนี้นะครับลองดูนะครับเพราะว่าเอกสารนะครับที่มันเกี่ยวกับคดีความเห็นไหมใครที่แบบเอ้ยมีเอกสารเกี่ยวข้องกับคดีความอะไรพวกนี้ก็ลองมาลุ้นมาเสี่ยงดูบางทีอาจจะเป็นโชคเป็นลาภของคุณนะเพราะว่านี่คือคุณสมบัติพิเศษของดวงดาวคู่ศัตรูนะครับแต่มันเป็นดาวโชคลาภด้วยเพราะนั้นมันต้องมีดีมีเสียคละเคล้ากันไปนะต้องบอกงี้นะครับนี่คือราศีพิจิกนะครับแล้วก็ เคล็ดลับเสริมดวงอ่ะ อันดับแรกไปทำเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับเพราะคุณมี ดาวอาทิตย์เนี่ยทับลัคนาคุณอยู่อย่างที่2ก็คือไปชำระหนี้สงฆ์นะครับเพราะว่าดาวพระราหูที่เล็งลัคนาเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของหนี้สินเหมือนกันนะครับไปชำระหนี้สงฆ์กับทำบุญด้วยแสงสว่างนะครับเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้นะครับนี่คือราศีพิจิกถูกจัดไว้ในอันดับที่6นะครับ ต่อมาครับอันดับที่5ครับราศีที่จะมีโชคนะครับวันที่1ธันวาคมครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี พฤษภครับ ราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะครับ ราศีพฤษภและลัคนาพฤษภเนี่ยอยู่ตรงนี้นะดาวโชคลาภเนี่ยก็เป็นดาวพฤหัสบดีแหละนะครับแต่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับอยู่ในเรือนการงานเพราะนั้นพฤษภช่วงนี้ก็มีโชคเรื่องงานเข้ามาแบบเนืองๆนะครับมีโอกาสดีๆได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมีลูกค้าเข้ามาใครทำธุรกิจนะแล้วมีโอกาสดีๆนะครับที่มีความมั่นคงมากขึ้นตั้งมั่นได้แนวทางที่แบบชัดเจนเรื่องงานมาชัดเจนขึ้นนะครับมีความมั่นคงมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่งานก็จะเยอะหน่อยแล้วอาจจะเป็นงานที่ต้องแบบเป็นงานที่ต้องแก้ปัญหาเป็นงานที่ต้องซิกแซกต้องใช้วิชาภายในค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ถึงแม้จะมีวิแววของความมั่นคงเข้ามาแต่ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้ดาวพระราหูที่ทับลัคนาเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณเนี่ยนะครับคือเป็นนิจหรือว่านิจจะอยู่นะครับก็ครองตำแหน่งของความที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่บางทีไอ้สิ่งที่อยากทำเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ทำ 100% แต่สิ่งที่ ไม่ค่อยชอบหรือยังไม่อยากทำเท่าไหร่อาจจะต้องทำไปก่อนเป็นลักษณะนี้นะครับเพราะนั้นทำไปก่อนนะหมอแมนมองว่าช่วงมีนาคมปีหน้าหลังมีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะโฟลว์มากขึ้น สามารถหยิบจับอะไรได้ดั่งใจตามใจที่ตัวเองต้องการได้มากขึ้นสำหรับราศีพฤษภนะครับสื่อนำโชคลาภในงวดนี้ครับราศีพฤษภนะครับก็อยู่ที่บุตรบริวารครับบุตรบริวารหรืออยู่ที่ใบแจ้งหนี้ของคุณนะครับเพราะว่าพฤษภเองพระราหูทับลัคนามีดาวพุธเล็งพุธกับราหูเนี่ยเป็นเรื่องของใบแจ้งหนี้นะครับหรือใบสั่งต่างๆและดาวพุธนะครับก็ยังมาจากตำแหน่งปุตตะก็คือเป็นเรื่องของบุตรบริวารพุธเนี่ยเล็งลัคนาราศีมีโอกาสได้โชคจากบุตรบริวารนะครับนะก็ลองดูแล้วกันนะมี2ช่องทางนะ2-3 ช่องทางสำหรับราศีพฤษภนะครับเคล็ดลับเสริมดวงราศีพฤษภเนี่ยนะครับอย่างแรกก็ทำเกี่ยวกับแสงสว่างนะคล้ายๆกับพิจิกนะแสงสว่างก่อนเพราะว่าดาวอาทิตย์เล็งลัคนาอย่างที่2นะครับทำบุญชำระหนี้สงฆ์นะครับชำระหนี้สงฆ์นะครับก็มี2อย่าง ถูกจัดไว้ในอันดับที่5ครับราศีพฤษภครับ ต่อมาครับ ราศีอันดับที่4ครับ ได้แก่ราศีและลัคนาราศี มิถุนครับ ราศีมิถุนครับอยู่ตรงนี้ครับดาวโชคลาภเป็นดาวพระอังคารปรากฏว่าดาวพระอังคารครับนะสถิตเป็นปุตตะแก่ลัคนาเนี่ยสถิตเป็นโชคเป็นลาภนะครับแต่ว่าพระอังคารเนี่ย ได้ ครองคุณภาพเป็นประเกษตรนะครับซึ่งแปลว่าไม่ค่อยสมบูรณ์นะเพราะฉะนั้นราศีมิถุนเนี่ยอาจจะได้โชคจากบุตรบริวารที่ไม่สมบูรณ์นะหรือว่าบุตรบริวารที่แบบว่า มีเรื่องต้องให้คุณคอย support ช่วยเหลือนะครับหรือต้องวุ่นวายยุ่งยากอย่างเงี้ยครับนะคุณอาจจะต้องคอยไปซื้อของคอยช่วยเหลือนู่นนี่นั่นออกทุนทรัพย์ในการช่วยเหลือบุตรบริวารคุณก็ลองเอาตัวเลขนะที่เกี่ยวกับของที่คุณซื้อให้เขาเนี่ยลองมาลุ้นมาเสี่ยงดูนะครับแล้วก็อย่างที่2คือสื่อนำโชคลาภเนี่ยมาจากการเจ็บป่วยนะครับมาจากการเจ็บป่วยเพราะคุณมีดาวมฤตยูเนี่ยเป็นโชคเป็นลาภเป็น11กรกฎาคมใช่ป่ะนะครับแล้วก็จะอยู่อย่างเงี้ยยาวไปเนี่ยจนถึงกรกฎาปีหน้าเลยนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยลองดูนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุต่างๆที่เกิดกับตัวคุณหรือแม้กระทั่งเกิดกับบุตรบริวารเนี่ยสามารถดึงเอาตัวเลขจากสถานการณ์นั้นๆนำมาเป็นโชคเป็นลาภได้นะครับนี่คือราศีมิถุนนะครับ เคล็ดลับเสริมดวงครับราศีมิถุนอย่างแรกก็คือทำบุญเกี่ยวกับศพไม่มีญาติทำบุญลงศพนะผ้าขาวห่อศพทำบุญให้กับศพยากไร้นะครับ อย่างที่2ก็คือทำบุญเกี่ยวกับอาหารการกินเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับนะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยก็เล็งลัคนาราศีคุณอยู่ด้วยนะครับนะก็ตามนี้นะครับราศีมิถุนถูกจัดไว้ในอันดับที่4นะครับใครอยากทราบเรื่องของตัวเลขแล้วก็เคล็ดลับต่างๆโดยละเอียดสามารถไปชมได้ในคลิปเลขเด่นดาวดี12ราศีนะครับหมอแมนทำลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาครับอันดับที่3ครับ ที่จะมีโชควันที่1ธันวาคมนี้ครับก็คือราศีและลัคนาราศี สิงห์นะครับ ราศีและลัคนาราศีสิงห์ครับ ราศีสิงห์เนี่ยอยู่ตรงนี้ดาวโชคลาภเนี่ยนะครับเป็นดาวพุธปรากฏว่าดาวพุธเนี่ยเป็น4แก่ลัคนา นะครับดาวพุธเป็น4แก่ลัคนา แต่ที่สำคัญนะครับราศีสิงห์ก็ได้อานิสงส์นะครับได้อิทธิพลเนี่ยจากดาวพฤหัสบดีเนี่ยเยอะนะครับพอดาวพฤหัสบดียกเข้าเล็งดวงตาปุ๊บเนี่ยทำมุมตรีโกณดาวพระเกตซึ่งดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาววิญญาณธาตุเนี่ยเป็นดาวแบบจิตเป็นดาวแบบญาณหยั่งรู้เป็นดาวแบบเซนส์แรงนะครับพอ ดาวสองดวงเนี้ยซึ่งมีจริตคล้ายๆกันเนี่ยโคจรมาสัมพันธ์กันปุ๊บเนี่ยแล้วก็เจอดาวมฤตยูด้วย3ดวงเนี้เป็นดาวที่สัมพันธ์กันดีนะครับก็ส่งผลดีให้กับราศีสิงห์นะราศีสิงห์ช่วงนี้ก็จะฝันแม่นนะครับเซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นมีโอกาสที่ได้โชคจากความฝันนะครับมีโอกาสที่ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะครับนี่คือสื่อนำโชคลาภนะครับราศีสิงห์ครับเคล็ดลับเสริมดวงเนี่ยคือทำบุญเกี่ยวกับศาสนานะครับทำนุบำรุงศาสนาของท่านเองนะครับจะเป็นเสนาสนะต่างๆนะครับสถานที่ทางศาสนาต่างๆทำได้หมดนะครับแล้วก็ยังสามารถนะครับทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์นะครับทำบุญเกี่ยวกับ โรงพยาบาลหรือการเจ็บป่วยหรือสังฆทานยานะครับตรงนี้ได้หมดอิทธิพลตรงนี้มาจากดาวพฤหัสบดีที่เล็งลัคนานะครับก็ลองไปทำดูสำหรับราศีสิงห์ถูกจัดไว้ในอันดับที่3ครับ ต่อมาครับเข้าสู่อันดับที่2ครับราศีที่จะมีโชคนะครับวันที่1ธันวาคมนะครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี กุมนะครับ ราศีกุมนะฮะแน่นอนนะครับถ้ามีราศีสิงห์นะครับก็ต้องมีราศีกุมแหละครับเพราะว่าราศีกุมเนี่ยโดดเด่นกว่าอีกนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนะที่ทับลัคนาราศีกุมอยู่เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภเลยครับดาวโชคลาภทับลักเนี่ยแล้วเราก็ดูซิว่ามีดาวอื่นๆที่มาเบียดเบียนไหมดาวอื่นที่มาเบียดเบียนเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับมีอยู่ดวงเดียวคือดาวมฤตยูนะครับซึ่งเผอิญว่ามฤตยูกับพฤหัสบดีเนี่ยเขาเข้ากันได้ดีด้วยนะครับเขาเข้ากันได้ดีในแง่ของดวงดาวแล้วเนี่ยทำให้มีเซนส์แรงขึ้นนะครับมีเรื่องของจิตสัมผัสญาณหยั่งรู้นะครับบางทีเนี่ย ลางสังหรณ์แม่นรู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะบางทีเป็นอย่างนี้เลยราศีกุมนะครับเพราะนั้นราศีกุมช่วงนี้ถ้าปฏิบัติเยอะๆนะครับนั่งสมาธิสวดมนต์นะครับบางทีเนี่ยอาจจะเกิดมีได้ยินเสียงนะครับหรือเห็นภาพหรือมาเป็นนิมิตนะความฝันนะครับที่คุณคาดไม่ถึงนะครับนำโชคนำลาภมาให้คุณได้นี่คือราศีกุมนะครับสื่อนำโชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจากความฝันนะสิ่งที่เร้นลับนะครับแล้วก็เคล็ดลับเสริมดวงเนี่ยเหมือนกับราศีสิงห์ก็คืออย่างแรกคือทำนุบำรุงศาสนาของคุณนะครับสร้างเสนาสนะต่างๆหรือแม้กระทั่งนะครับสถานที่ต่างๆทางศาสนาเนี่ยให้คุณไปดูแลนะครับอย่างที่2คือทำบุญเกี่ยวกับยานะครับยารักษาโรคสังฆทานยาพวกนี้แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์นะครับตรงนี้ถือว่าเสริมดวงโชคลาภได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับนี่คือราศีกุมนะครับถูกจัดไว้ในอันดับที่2ครับ เอาละครับเราเข้ามาสู่นะครับราศีอันดับที่1นะครับ ซึ่งมีความสวยงามนะครับชัดเจนนะครับแล้วก็จริงๆจะบอกว่า เบียดเบียดกับ ราศีอันดับที่2เลยนะครับเบียดเบียดกันมาเลยนะครับแต่ก็ถือว่าดีกว่านิดหน่อยนะดีกว่านิดหน่อยนะครับราศีอันดับที่1ครับที่จะมีโชควันที่1ธันวาคม2564ครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี ธนูครับ ราศีธนูและลัคนาราศีธนูครับนะไม่ว่าคุณจะเป็นชาวราศีธนูในช่วงวันเกิดหรือจะเคยผูกลัคนาแล้วนะครับได้ลัคนาธนูนะครับก็ เขาเรียกว่าเข้าเกณฑ์นะเข้าเกณฑ์เข้าข่ายนะครับราศีธนูอยู่ตรงนี้ครับนะแล้วก็ดาวที่ทับลัคนาราศีธนูอยู่เนี่ยคือดาวศุกร์ปรากฏดาวศุกร์นั้นมาจากเรือนโชคลาภนะครับเรือนที่11นะดาวโชคลาภทับลัคนะต้องมีโชคลาภแน่นอนนะครับมีโอกาสที่ได้โชคลาภลอยมีโอกาสที่ได้มีคนมาช่วยเหลือในเรื่องราวต่างๆมีโอกาสได้ ของฟรีๆนะครับทั้งเรื่องของเงินสดของกินเสื้อผ้านะครับความสะดวกสบายต่างๆนะครับเพราะนี่คือดาวศุกร์นะ ราศีธนูครับยังมีดาวพระอังคารเนี่ยโคจร มาเป็น11แก่ลัคนาด้วยพระอังคารเนี่ยมาจากราศีเมษเป็นเรือนที่5หรือเขาเรียกเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าบุตรบริวารงานใหม่รักใหม่และปุตตะยังแปลว่าโชคลาภด้วยเห็นไหมครับแต่เมื่อดาวโชคลาภโคจรมาเป็น11โคจรมาเป็นโชคเป็นลาภในเรือนโชคลาภด้วยโชคลาภชนโชคลาภนะครับแล้วยังสัมพันธ์กับดาวศุกร์เป็นคู่มิตรนะศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเห็นไหมครับเป็นดาวคู่มิตรนะครับแล้วยังได้อิทธิพลดาวจันทร์นะครับซึ่งโคจรมาเนี่ยราศีละ2วันครึ่งดาวจันทร์มาโคจรมาเข้าสู่ตำแหน่งไหนหรือดาวดวงใดก็จะมากระตุ้นนะครับให้ดาวดวงนั้นน่ะมีอิทธิพลนะครับให้ตำแหน่งนั้นมีอิทธิพลในกรณีนี้ดาวจันทร์นะครับโคจรเป็น11แก่ลัคนาเข้าหลักเกณฑ์ปทุมเกณฑ์นะครับจันทร์เป็น11แท้แก่ลัคนะ นี่คือดวงปทุมเกณฑ์นะครับแล้วดาวโชคลาภก็ทับลัคนาอีกเห็นไหมครับแล้วดาวโชคลาภนะครับก็ได้คู่มิตรนะครับดาวปุตตะก็เป็นโชคลาภถึงแม้ว่าปุตตะตัวนี้จะมาในรูปแบบของประเกษตรก็คือไม่สมบูรณ์นะครับก็ต้องบอกนิดนึงว่า สื่อนำโชคลาภของคุณบางทีเนี่ยราศีธนูเนี่ยนะครับ มีโอกาสได้อย่างแรกก่อนนะครับบุตรบริวารแต่อาจจะเป็นบุตรบริวารที่แบบไม่สมบูรณ์อ่ะบุตรบริวารที่เจ็บป่วยหรือบุตรบริวารที่ คุณต้องคอย support ดูแลช่วยเหลือหรือว่าเสียเงินเสียทองเสียสตุ้งสตังค์ด้วยนะครับเพราะดาวดวงนี้มันมาแบบประเกษตรอ่ะมันไม่สมบูรณ์และยังเล็งของฤตยูด้วยบางทีอาจจะเป็นลูกหลานที่ป่วยก็ได้นะครับคุณอาจจะได้โชคลาภจากตรงนี้นะครับก็ลองดูนะครับอย่างที่2คือราศีธนูก็มีโอกาสที่จะได้โชคจากสิ่งที่มองไม่เห็นเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่หมอแมนบอกราศีสิงห์กับราศีกุมมาเนี่ยราศีธนูเนี่ยมีโอกาสได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าทำมุมนะมุมดวงดาวที่สัมพันธ์เนี่ยพระฤหัสมฤตยูดาวพระเกตเนี่ยทำมุมสัมพันธ์กับราศีธนูหมดเลยนะครับสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับ ธนูเนี่ยมีดาวพฤหัสเป็น3แก่ลัคนานะครับพฤหัสเนี่ย มาจากเรือนพันธุด้วยเพราะนั้นบางทีคุณซื้อเลขบ้านเลขรถก็มีสิทธิ์ถูกครับซื้อเลขบ้านเลขรถก็มีสิทธิ์ถูกครับหรือบางทีนะครับว่ากันในแนวสายมูเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านนะครับอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ยังอยู่หรือว่าล่วงลับไปแล้วอาจจะมาให้โชคให้ลาภคุณก็ได้ครับมาแบบง่ายๆมาแบบดื้อๆเลยนะครับนี่คือราศีธนูนะฮะแล้วก็ได้เปรียบชาวบ้านที่ว่าดาวที่มาทับลัคนาราศีมันเป็นดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวโภคทรัพย์นะดาวเกี่ยวกับเงินสดนะฮะดาวโภคทรัพย์นะครับตรงนี้ก็เราดูเรื่องโชคลาภด้วยนะครับและราศีธนูครับยังมีดาวที่โคจรสัมพันธ์กันคือพระฤหัสกับดาวศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคนะครับหรือว่าคู่ปัญญาสร้างสรรค์ ไม่ว่าราศีธนูนะครับนะจะทำงานอะไรช่วงนี้กิจการอะไรก็จะเหมือนมีโชคเข้ามานะมีโอกาสดีๆมาแบบฟุกๆขายของก็ได้ออเดอร์ฟุกๆอย่างเงี้ยครับรับงานอะไรก็มีแบบงานเข้ามาแบบฟุกๆนะครับแล้วก็คู่นี้คู่ทรัพย์คู่โชคหมายถึงการได้โชคแบบยัดเยียดการได้โชคแบบไม่ต้องซื้อต้องหาต้องก็มาเองด้วยนะครับเป็นลักษณะนี้ด้วยเพราะฉะนั้นไม่แปลกครับที่ราศีธนูจะถูกจัดไว้ในอันดับที่1ครับ เอาละครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับการจัดอันดับ 6 ราศีมีโชคในงวดวันที่1ธันวาคม 2564 นี้นะครับใครที่ไม่ได้จัดอันดับไว้ก็ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเสียใจหมอแมนพูดเสมอนะครับว่าดวงดาวนั้นมีอิทธิพลนะครับ 50% ส่วนอีก 50% นั้นมาจากบุญวาสนาของเราและการลงมือทำของเรานะครับคนบางคนไม่ได้ถูกหวยไม่ได้หมายความว่าดวงคุณจะไม่ดีดวงคุณจะแย่นะครับบางทีไม่ได้ถูกหวยแต่ดวงคุณอาจจะได้โชคลาภทางอื่นโชคลาภด้านการงานโชคลาภด้านคู่ครองคนรักโชคลาภด้านสุขภาพโชคลาภด้านความเป็นอยู่ต่างๆนะครับมันอาจจะมาในรูปแบบอื่นก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับและเป็นส่วนหนึ่งนะในการพิจารณาแนวโน้มนะครับว่ามีมากมีน้อยรับชมกันด้วยความบันเทิงครับหวังว่าจะชื่นชอบนะฮะหากท่านชื่นชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ใครชื่นชอบเลขเด็ดประจำวันอย่าลืมเข้าไปเจอกันในกลุ่มนะฮะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับกับ The Magic Code หมอแมนพลังเลขนะครับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ